สวัสดีค่ะ พบกับนกนะคะ ในช่องนกน้อยนำโชคเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้นะคะ นกกสิโทรหาเซียนติงจังหวัดอุดรธานีนะคะเนาะ เซียนติงได้โทรมาอยากแบ่งปันตัวเลขนะคะ ให้เป็นแนวทาง ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะ ของเซียนติงนี่ก็เข้ามา 3-4 งวดติดแล้วค่ะเนาะ ก็เลยอยากมาแบ่งปันนะคะเนาะ มักบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะ ให้เป็นแนวทางพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องนกแหน่เด้อค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังนำกันเลย งวด 1 ตุลาคมนี่จะได้ตัวใดนะคะเนาะ ไปฟังนำกันเลยค่ะ เฮากะสิโทรหาเซียนติงนะคะ
เอาปากกามาเลย
ฮัลโหล
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นกน้อยนำโชคนะจ้า
ครับผม
ค่ะ
ไหวมากี่โมง
<laughs> เอาฮอดเฮือนแล้วก็โทรโลด <laughs> ค่ะ ว่าจังใดเนาะค่ะ มีตัวเลขมาแบ่งปันบ่ค่ะ
ครับ
ค่ะ เข้ามาจักงวดแล้วเนาะค่ะ
เออ ว่าคุณเรื่องเลขวิ่งกับ 7-8 งวดแล้วครับ
7-8 งวดเลขวิ่งบ่ค่ะ
ครับผม
จับคู่นี่เข้าบ่ เข้าบ่จ้ะ
ว่าเมื่อกี้นี่ให้เพิ่นไป 835
จ้ะ
แล้วก็ 439 มันไปออกอัน 539 เพื่อหา 935
เกือบเข้าสามตัวเนาะค่ะ
บ่เข้าแล้ว มันผิดแต้มยังวะ
จ้ะ เอาคันตัดเลนน่ะเด้ ก็ถือคือเก่าตัว 35
เออ ก็นั่นล่ะ ผมก็ได้อยู่ ตัดเลนผมก็ได้อยู่
อันนี้เซียนอุดรเนาะ เคยโทรหาช่องอื่นบ่จ๊ะ
ได้ครับ
เคยโทรหาแบบว่าลงยูทูบแบบนี้บ่คะ
เคยลงเดือนสกาวครับ
อ๋อ เพิ่นลงว่าจังใดคะ เซียนอีหยังเนาะค่ะ
อันที่ลงเดือนสกาวนั่นหวะ
จ้ะ
ติ่งบ้านนอกครับ
ติ่งบ้านนอก
ติ่งบ้านนอก
ครับผม
เซียน
อุดร กะซั่นอันหนูสิลงให้ว่าอันเซียนติ่งอุดร
ครับผม
จ้ะ หัวคลิปเนาะ ค่ะ เซียนติ่งอุดร
ก็เป็นเซียนติ่งอุดร
จ้ะ งวด 1 ตุลานี้ได้ตัวใดเนาะค่ะ
เคย อันนี้ครับ
ได้ตัวใดจ้ะงวด1 ตุลาคมนี่
ครับ อันเอาเลขวิ่งก่อนเนาะ
จ้ะ
เลขวิ่งให้0ให้1ให้7ครับ
ให้0ให้1ให้7
วิ่งบนนะครับ
0 1
บน
อ๋อแยกบนล่างบ่ค่ะ
ครับผมจะแยกบนล่าง
จ้ะโอเค
แล้ววันนี้อัน017นี่
เป็นทั้ง
เลขวิ่ง
หลักสิบได้บ่หลักสิบหลักหน่วยไหมค่ะ
เป็น
เอาวิ่งตัวเน้นบ่ครับ
เออจ้าเอาตัวนี้ลืมค่ะ
ค่ะ
วิ่งตัวเน้นนี่เน้น0ครับผม
เน้นศูนย์บ่ค่ะ
เน้น
0
อ๋อ
ศูนย์
เน้นศูนย์คือเก่า
จับคู่ให้บ่ค่ะ
จับครับ
จับให้ได้ตัวใดเนาะค่ะ
ได้701
701ค่ะ
701
แล้วก็736
736
736
674
674
674
จ้ะตัดเลนเอาบ่ค่ะอ้าย
แล้วครับเดี๋ยวกำลังตัดตัวสองตัวให้อยู่นี่ครับ
อ๋อจ้ะ
มันมีตัวไหนเนี่ยก็ว่าหันลืมหรอ
701 736
674
674
674ครับ
จ้า
เพิ่มอีกตัวหนึ่ง814ครับ
814จ้ะ
สามตัวเน้นครับ
ตัวได้เน้นก็ค่ะ
สามตัวเน้น674
สามตัวเน้น674
เน้น จ้ะ
674กับ701
701ค่ะ ตัดให้สองตัวตัวใดก็ค่ะ
ครับผม ตัดสองตัวบน
จ้ะ
74
74
สองตัวบนเนาะ
01
74 01
74 01
14
14
14
ครับ
ค่ะ
เลขวิ่งนี่017นี่มันมานำกันได้บ่ค่ะ
มันหางวดมันก็มาน้ำกันสองตัวครับผม คืองวดมันออกกัน คืองวดมันออก750นะมันมาหาศูนย์ครับ
อืมมันสามารถมานำกันได้เนาะค่ะเนาะ
ครับบางที่มันก็มาได้บางงวดมันก็มาบ่นำกันบ่ได้บางงวดก็มา
จ้ะ
บางงวดมันก็มาตัวเดียวครับ
อืม
อืมแต่ว่าเน้นที่ศูนย์แม่นบ่ค่ะ
แต่ว่า งวด750มันมาน้ำกันเลยครับ
อืม
อืม
เลขสามตัวของเซียนติ่งเนี่ยถ้าเขานี่มาสามทั้งสามตัวบ่ค่ะ
เคยครับเคยเข้างวดมาสองงวดงวดหนึ่งมันก็เป็น750ตรงๆครับ
อืมเร็วๆนี่ตัวนี้เนาะ
อืม
ค่ะอะละ
งวดล่าสุดแต่มันมางวดล่าสุดนะผมให้ไป 8 839 439มันออก539เอ้ย935
อืมค่ะ
อืม
วันล่าสุดครับ วันล่าสุดล่างผมให้52 53มันไปออกบนครับ
ค่ะ ละเลขล่างงวดนี้เด้ค่ะ
52 52 5 52 55 ที่ผมให้
เลขล่างบ่ค่ะ
ครับ
52กับ55บ่ค่ะ
หมดก้อน52กับ55ครับ
อ๋อ
แล้วงวดนี้ล่ะค่ะ
งวดนี้เด้ งวดนี้เอางวดนี้
วันนี้ล่างครับ
จ้ะ
วิ่งครับ
วิ่ง
9กับ7
วิ่ง9กับ7ค่ะ
มันวิ่ง9กับ7มันที่มีอยู่74 7 74 61 97
7
7 4
98 ครับ
4 6 1
9 7 บ่
9 7
แล้วก็เอียง
ครับ
บัดนี้เอียงอีกบัดนี้
ยังอีกตัวหนึ่งก็ค่ะ
98 บ่
74 61 97 98
9 7 9
98
97 98สี่หาง
8 จ้ะ สี่คู่สี่หางเนาะจ้ะ
กลับบ่ค่ะนี่
ครับ ล่างวิ่งเน้นเก้าครับวิ่งเก้าเน้นตัวเก้า
วิ่งเก้าเน้น
โอ้
เน้นเก้าวิ่ง
สุดจริง
เน้นเก้า
วิ่ง
จ้ะ
จ้ะ
ล่างเน้นเก้าครับ
กลับบ่ค่ะส่วนหลายเลขออกตัวกลับบ่ค่ะ
มันก็ส่วนหลายนี่ก็บ่ค่อยอยากกลับหรอกครับบางที่ก็กลับอยู่ครับ
อืมไปได้เบิดเนาะค่ะกลับตัวนำนะคะ
ครับผม
ค่ะแล้วแต่ FC สิมักเนาะค่ะเนาะ
ครับผมแต่ว่า
พิจารณาเลือกซื้อเอา
เลขล่างวันนี้วิ่งเก้านะครับตัวเดียว
จ้ะ
ค่ะ
มั่นใจเลยแม่นบ่เนี่ย
ให้เก้ากับเจ็ดแต่ว่าเน้นเก้าครับ
เน้นเก้า ค่ะ
อืม
ฟันธงเลยเนาะเก้า
ฟันธงเก้า วิ่งเก้าล่างนะคะ เอาค่ะกเซียนติ่งอุดรเนาะอยากแบ่งปันนะคะ
เอาหมด ครับผม
พิจารณาเบิ่งตัวเลขนะคะเนาะ ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะอันเซียนติ่งคันงวดหน้าได้อีกก็โทรมาบอกอีกได้เด้อค่ะ
เอาที่ว่าฟังผมบอกกัน
<laughs> จ้ะ
ฮัลโหล
ค่ะได้ยินอยู่
ถามผมนี่อันสูตรของผมนี่คือ บ่ได้ถามพี่เดียนตะกาก็ได้สูตรของผมนี่คือว่า ถ้าออกมาปั๊บจังวันนี้เรียกออกวันที่1เนาะสมมติว่าออกวันที่1
จ้ะ
ประมาณหนึ่งผมมีโทรไปหาเลย
โอ้ออกปุ๊บนี่ก็ได้เลยแม่นบ่ค่ะ
อืม
ออกปั๊บออกปั๊บปั๊บยังวันนี้เรียกออกปั๊บประมาณทุ่มหนึ่ง
อ๋อ แปลว่าเฮ็
ผม
งวดตรงงวด
ดต่อ งวดต่องวดเลยแม่นบ่จ้ะ
ครับพอออกเลยออกปั๊บประมาณทุ่มหนึ่งผมสิจังมื้อนี้เรียกออกว่าทุ่มหนึ่งมาปั๊บผมสิสูตรหลอกผมก็สิโทรบอกเลย
อืม อ
อื
ื
อ๋อ
ม
ม
จังนั้นผมเฮ็ดมากับไอ้พี่ตะเกียนตะกาวว่าจังซั่น
จ้ะ
ค่ะ
อืม
กะสันสมมุติว่าเลขออกวันที่1ตุลานี่เนาะออกปุ๊บวันที่2นี่เข้ากับสัมผัสได้แม่นบ่ค่ะ
ครับ
ได้ตัวเลขแล้วแม่นบ่
ทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งครับทุ่มหนึ่งผมโทรบอกเลยผมสิเฮ็ดผมสิทำต่อเลยเฮ็ดดูผมต่อแล้วผมก็โทรบอกเลยครับประมาณทุ่มหนึ่ง
อืม ทุ่มหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
อืม
อืม
ทุ่มหนึ่งก็บ่สะดวกบ่คือจังได
<laughs> สะดวกกลางเว้นนี่แล้วค่ะเนาะ
นะฮะเอาเป็นวันที่2สักไกเนาะ
วันที่สองกลางเว้นเนาะว่างตลอดเป็นบ่ค่ะ
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวนกจะโทรไปเนาะกะสัน
ครับ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณหลายๆค่
ค่ะ
ขอบคุณค่
ะ
ขอบคุณค่ะที่มาแบ่งปันนะ
ะ
ครับผม
คะ
ค่ะ
ขอให้โชคดีนะครับ
ค่ะมันๆนำกันเนาะ
ค่ะ
<laughs> มันๆปังๆจ้า
มันแนะนำรถ97ล่างอ่ะ
ค่ะ
จ้า
มาแข้ง97นี่ล่ะ
ฟันธงเลยแมันบ่ค่ะ
จ้า
มา97เด้อแห้งล่าง
โอเคโอ้
ค่
มั่นใจจั่งซี้
หมายถึงตัวมักนะ
ะ
ต้องออกแล้วล่ะ
หมายถึงตัวมักนะ
ค่ะ
หมายถึงตัวชอบนะครับ
จ้า
จ้า
ครับผม
ค่ะขอบ
ตัวชอบนี่มักล่าง97
ค่ะ
อืม
ว่าตัวบนนี่มักแข้งนี่คือ674ครับ
674ค่ะ
674โอ้
674นี่มักแข้งบน
จ้าจ้า
ค่ะ
ล่างนี่มัก97ล่างครับ
97เนาะค่ะ
ครับผม
ก็ให้ FC ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งหั้นล่ะเนาะค่ะเนาะ
ครับครับ
มักตัวใดก็แล้วแต่เนาะเราก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ครับครับขอให้มันมันนะครับ
จ้า จ้าขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
หลายๆค่ะ
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ ค่ะสรุปเนาะค่ะเนาะ
เออ
เซียนติ่งอุดรนะคะก็โทรมาอยากแบ่งปันตัวเลขนะคะให้ท่าน
ปลาหมึก
ผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะ
บาร์บีคิว
ให้ทั้งบนทั้งล่างนะคะเนาะวิ่งนี่ให้0
ปลาหมึก
1 7บนนะคะ
อร่อย
เนาะ ให้เลขเด่นมานี่0 1 7เน้นที่0นะคะเป็นเลขวิ่งนะคะจับคู่ให้ก็มี701เป็นตัวเน้นนะคะแล้วก็674เป็นตัวเน้นคือกันนะคะ736 814เป็นตัวรองนะคะส่วน2ตัวนี้ก็จับคู่ให้74 01แล้วก็14เนาะค่ะเนาะ ค่ะส่วนล่างนี่ก็ ให้วิ่ง9กับ7นะคะจับคู่ให้74 61นะคะแล้วก็97 98นะคะ97เป็นตัวเน้นเนาะค่ะเนาะสำหรับ
เอาไปให้อีกสี่ห่อ
เซียนติ่งอุดรเนาะค่ะ
เพราะว่าเขาจะไปให้ ลูกอีมามาก่อน เพราะว่า
นี่เนาะ ค่ะสำหรับตัวเลขอะท่านผู้ชมก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
บ่ ลูกเขาเห็นแล้วมันสิว่าบ่แบ่งไว้มันกิน
ค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นกนำแน่เด้อค่ะเนาะ
เอาสอง ไปปั่นเด็กหน่อย
ค่ะ
เอา
นี่ล่ะค่ะพิจารณาเบิ่งนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ให้ท่านผู้ชมลำๆเรื่อยๆถูกหวยไปนำกันนะคะมักตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะก็ไว้พบกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ไป